ครับ
ผมเสนอตัวเองก่อน ถูกนับอยู่ในผู้เสนอชื่อไหมครับ เพราะว่าผมเป็นคนแรกนะครับ ชุดที่สิบห้าคนเนี่ยมาทีหลังผมนะครับ ท่านลืมหรือยังครับ ผมเคยเรียนแล้วครับตอนแสดงวิสัยทัศน์ว่าเรื่องสุขภาพสำคัญนะครับ คิดถึงคำพูดของผมไหมครับ
คือท่านครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเสนอตัวเองก่อนท่านต้องจำได้ก่อนนะครับ แล้วคุณนิรัตน์เสนอหลังผมสิบห้าคนเป็นชุดใหญ่ แล้วผมไม่ทราบว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยภาพออกไปจากเนี้ยเขาก็จะเรียกว่าสภารีโมทสภาใบสั่ง ผมอายนะครับ ใครไม่อายก็ช่างแต่ผมอาย แล้วผมไม่ยอมให้เกิดอย่างนี้ขึ้นครับ สู้ถึงสว่างก็สู้ครับวันนี้ครับ
ครับก็เมื่อกี้ตอนที่ท่านเสนอมาเนี่ยมันยังไม่ผ่านวาระนั้นนะครับต้องเป็น
ก็ตอนนี้ผ่านแล้วนี่ครับผมก็เสนอตัวเองนี่ครับ
ครับ ขณะนี้ท่านเสนอได้ครับเสนอตัวเองได้แล้วครับ
คือผมเรียนท่านสมาชิกนะครับผมศึกษาเรื่องนี้มาอย่างดีนะครับ การตั้งองค์กรอิสระเนี่ยเป็นหัวใจของวุฒิสภา ท่านที่มีผู้เสนอชื่อเนี่ยผมไม่รู้ว่าเต็มใจจะเป็นหรือเปล่าทั้งสิบห้าคนเนี่ยแต่ผมมันล้นใจครับไม่ใช่เต็มใจเออท่านไม่เอาคนที่ล้นใจท่านเอาคนที่ไหนที่ถูกเสนอขึ้นมาเนี่ยมันมีหลักการเหตุผลอะไรครับ ตอบให้ผมชื่นใจหน่อยครับผมเป็นสมาชิกคนหนึ่งไม่ได้เกินกันนะครับสมาชิกวุฒิสภาทุกคนหนึ่งคะแนนเท่ากันครับไม่มีใครเหนือกว่ากันครับผมเรียนเลยครับ
ครับก็
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องตอบให้ผมรู้ว่าจะเอากันอย่างนี้เหรอครับจะต้องขออนุญาตจากใครครับเป็นเจ้าของวุฒิสภาชุดนี้ผมว่าประชาชนเป็นเจ้าของแสดงผมเข้าใจผิดเหรอครับท่านตอบให้ผมดีใจนะครับใครเป็นเจ้าของครับถึงค่อยจะเสนอชุดนั้นชุดนี้ออกมาโอ้โหทีร้อยห้าสิบอันนี้ก็ทีละสิบห้าก็ชุดเดียวรวดแสดงว่าอะไรครับผมว่าวันนี้ผมอยากจะให้เพื่อนสมาชิกได้กระตุกตัวเองหน่อยครับว่าเอ๊ะเรามาอยู่ในโลกอะไรเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ผมว่าเป็นยุคประชาธิปไตยแล้วทำไมเสนอกันแบบชุดเดียวรวดโดยไม่ฟังเลยครับว่าคนที่ต้องการจะมาเป็นอย่างผมเนี่ยถูกมองข้ามแล้วก็ไม่อยู่ในชุดที่จะนำเสนอถ้าเป็นอย่างนี้ห้าปีนะครับผมฟ้องพี่น้องประชาชนเลยครับว่ามันจะหนักและก็เกิดปัญหาเรื่อยๆแต่ว่าผมเนี่ยบังเอิญเป็นนักสู้ครับผมไม่ยอมหรอกครับแล้วผมก็ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำสถาบันอันทรงเกียรติอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ครับผมกราบเรียนท่านสมาชิกครับถ้าหลายท่านเห็นด้วยกับวิธีการอย่างนี้ท่านจะทนอยู่อย่างนี้อีกห้าปีเหรอครับขอบพระคุณครับ
ครับก็เราไม่ได้ห้ามสมาชิกทุกท่านที่จะเสนอตนเองนะครับ